สนับสนุนโดยธอสคุ้มเกินคุ้ม เงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษ ถอนได้ให้ดอกเบี้ยสูง
ถึงเวลาอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไว้ว่าที่นี่น้ำตกสองตายายนะครับ ก็ นี่แหละคุณยาย
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณยายอีกทีครับ ยายครับ ยายชื่อยายอะไรครับ
จินดา
ยายจินดานะครับ คุณยายจินดาก็อยู่อยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับยาย
เกือบจะหกสิบเหลือปีสองปีหกสิบห้า
โอ้โหเกือบจะหกสิบ
โอ้
ห้าสิบกว่าปี
แล้วตอนตอนนี้ขอโทษตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่เอ่ย
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าแล้วเนาะอืมอยู่
ยายมานี่
อยู่กับธรรมชาติ
มาอยู่นี่ ไม่มีอะไรเลยนะสองคนตาใหญ่ไม่มีอะไรหาผู้ไหวบนเขา
ฮะ
อืม
แล้วโค่นก็ไม่โค่น อนุรักษ์
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะไปหาใหม่เราไม่มีกินเราก็ไปหาได้นะปีหน้ามามันก็เกิดอีก
อ่า ถ้าเราไปโค่นมันมันหมดไปนะเราไปเก็บอีกก็เก็บไม่ได้นะ
เออ ได้ไปเก็บอีก
เนี่ยครับ เนี่ยเป็นความกตัญญูต่อแผ่นดินของเราที่เรายืนอยู่นะ
<laughs>
ยายว่าอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันมันช่วยอะไรเราบ้าง
อยู่ธรรมชาติ ช่วยได้ ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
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 ถ้าคน บ้านป่าเขาคิดอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่ก่อนนครนายกเขาบอกว่าสมบูรณ์กว่านี้
สมบูรณ์
กว่านี้มากเลยใช่ไหมครับ
ไร่นาไร่นาเยอะแยะอู่ข้าวอู่ปลา
ตรงนี้เขตนี้ทั้งหมดของยายหมด
รวมถึง
ทั้งหมด
เลย
น้ำตกด้วยนะครับเนี่ย
อืมใช่เออ
เคยมีคนมาขอยายขอยายซื้อไหม
ขอ
เขาให้เท่าไหร่
อืม
ขอที่ ขอซื้อทีแรกตอน ที่นานๆแล้วนะ ยี่สิบล้านยายก็ไม่ขาย
เอาเงินสด
ห้าสิบล้านยายก็ไม่ขาย
เอาเงินสดมาให้ยายด้วย
เออ
ใช่ไหม
อืม
ใช่
อืม
เหตุผลนะครับผมผมอยากทราบว่าคือคนกรุงเทพตอนเนี้ยทุกคนก็ มัวแต่ทำงานเพราะว่าอยากคิดแต่จะได้ไอ้สิ่งที่เขามาให้ยายเนี่ย
อืม
แต่แต่สิ่งนั้นมันมาหายายตรงหน้าแต่ยายปฏิเสธ
อืม
ผมอยากอยากรู้ว่าที่ยายบอกว่าเงินไม่สำคัญน่ะ
อืม
เงินมันไม่สำคัญกับกับชีวิตเราเนี่ย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าอะไร
ถูกต้อง
เงินมันมีคุณค่าของมันมันมีค่าแต่แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นที่สุด
มีคุณค่าของมัน แต่มันไม่จำเป็นที่สุด
อืม
ไอเราร่างกายเราแข็งแรงทำมาหาได้
ครับ
ได้ถึงว่าได้น้อยเราก็กินน้อยเราเราก็พออยู่ได้
อืม ครับแต่ยายนี่คือแข็งแรง
<laughs>
แข็งแรง
ปกติไม่มีโรคภัยอะไรเพราะว่าเรา
ใช่
อากาศเราบริสุทธิ์เนาะ
อันนี้พูดตามตรงตามความเป็นจริง
ครับ
ครับ
เออยาย
ได้ข่าวมาว่าเขาจะทำเขื่อนนะแล้วคุณยายรู้สึกไงครับ
ก็ยังไม่รู้เลยเขาทำก็ปล่อยเขาทำดิ
จริงเหรอ
<laughs> ถ้าเขาทำไม่ใช่ทำแต่เราไม่ใช่หนีแต่เราคนอื่นเขาก็หนีเหมือนกัน
อืม เราก็ต้อง
เราต้องร่วมกันน่ะเนาะ
ก็ต้องปล่อย
ใช่ไหมล่ะครู
<laughs> ต้องร่วมกันทุกคนเนาะในชุมชนนะ
เออร่วมกันทุกคนในชุมชน
ทุกคนที่เห็นภาพวันนี้นะครับที่เราท่องเที่ยวทำอาหารกันวันนี้แล้วก็ได้คุยกับยายอยากให้มามาที่นี่ก่อนที่
แล้วนี่
ก่อนที่อะไรอะไรมันจะ
จะเปลี่ยนไปนะครับ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนแปลงไปนะ
ใช่
ก็รีบรีบซะนะครับ
รีบมาแล้วกันนะคนละ ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ยายไม่เอาห้าสิบล้าน
อ่า
ยายขอ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ห้าสิบล้านอ่ะ
อืม
ใช่
ยายบอกว่ายี่สิบบาทที่ยายได้รับ
มันสนุกดีมันทุกวันมาแล้ว
ได้รับเรื่อยๆนะ เหมือนกับว่า
อืม
สมบัติของยายคือแผ่นดินของยายตรงเนี้ย
แผ่นดิน
มันมีค่ามากถึงเป็นหลักหลายล้านขนาดนั้นน่ะ
อ่าใช่ อ่า อ่าใช่
แต่ยายก็เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบสมถะแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้ยายอยากให้ยายฝากฝากหน่อยครับว่าคนคนรุ่นใหม่หรือคนยุคหลังที่
ใช่
บางครั้งเนี่ยไม่ได้เห็นคุณค่าของแผ่นดินที่เราเหยียบเลยไม่ได้เห็นสินทรัพย์ที่มันอยู่ในน้ำของเราเลยอย่างเงี้ยอยากให้เขารักษา
ค่ะค่ะ รักษา
แล้วก็ดำรงความเป็นธรรมชาติของประเทศเราไว้เนี่ยยายขอให้ฝากให้ลูกหลานนิดนึงเนาะ
ที่ ใช่ใช่ อนุรักษ์ไว้ให้เด็กรุ่นหลังมันมา ดู
นะ
ครับ
อ๋อ ลูกหลานที่เกิดหลังๆอ่ะมันจะได้สบายเออ
ไม่งั้นเด็กก็ไม่ได้เห็นนะ
อืมคิดอย่างนี้ตาเขาจะคิดอย่างนี้
ขอบคุณมากครับยาย
ค่ะ
มันทำให้พวกผมรู้สึกว่า นี่แหละ คู่คู่รักซึ่งมีจิตอนุรักษ์มาก
โห
แต่งงานที่
ก็คือรักมีแนวคิดอนุรักษ์มาตั้งแต่เมื่อหกสิบปีที่แล้วนะเพราะสมัยก่อนต้นไม้มันเยอะจริงๆคนเราเนี่ยจะโค่นมันมันง่ายมากพี่บอล
อืม
อิ่มอกอิ่มใจกับความคิดดีๆแล้วก็มุมมองดีๆนะครับจาก คุณยายจินดานะครับ ก็ที่น้ำตกตากับยายนะเพราะฉะนั้นเราขอตอบแทนคุณยายด้วย
ครับผม
เพลงว่าเพราะเราก็ร้องให้คุณยายฟังดีกว่านะยายนะฟังเพลงกันสักเพลงนะครับ
หากฉันบินบินไปได้อย่างนก ฉันจะบินบินไปในนภา หากฉันลอยลอยลงเหนือฟากฟ้า
ลมเหนือฟ้าฟ้า
มองลงมาเบื้องล่างเย็นพื้นดิน โลกมนุษย์
แสน
แสนกว้างใหญ่
เหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินจำเริญหัวใจ
บ้านของเราครับ บ้านหลังใหญ่หลังนี้ ถ้ามีผู้คนที่มีน้ำใจและหัวใจสีเขียวเหมือนคุณยายจินดา คงเป็นครอบครัวและเป็นบ้านที่อบอุ่นแข็งแรงนะครับประเทศไทยของเรา มีแต่ธรรมชาติและความสุขรอยยิ้มที่ออกมาจากหัวใจครับ เดี๋ยวคราวหน้าบ้านพี่ BIGROOM จะพาไปเรียกเสียงหัวเราะกันที่ไหน รอชมครับ
บ้านพี่ BIGROOM ขอกราบยายด้วย
ขอบคุณครับ
ยายขอบคุณมากขนลุกเลย
เรื่องราวดๆมีได้ทุกวันเพียงแต่เรานั้นจะเห็นมันไหมเรื่องราวร้ายๆปล่อยมันผ่านไปอย่าเก็บมันไว้เริ่มต้นอีกครั้งจะร้ายจะดีกับบ้านเมืองเราก้มกราบแทบเท้าบรรพบุรุษ
ครับเพราะยายีไม่เคยให้สัมภาษณ์ใครเลยและให้ตายเลยนี่ถ้าไม่ใช่ตาโตนะ
ไม่เคยแบ่งมุสลิมคริสต์พุทธไม่เคยแบ่งสีรวมเป็นหนึ่ง